ทักทายสวัสดีไอ้มอนแม่เตยเป็นกำลังใจขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณทุกท่านค่ะ
ก็ว่าได้
อ่ะค่ะเดี๋ยวพ่อมอดเพิ่นมี โอ้มาจากไหนเนี่ย
เย้ได้ไหมมา
เอาเหรอโอ้สีแดงแดงนี่สวยจังอ่ะเก็บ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 อุ้ยมาคิตตี้นี่ละ โอ้
กูประกาศใส่กับซู
มา มาค่ะเอาค่ะพี่น้องจ๋าพ่อมอดมีเรื่องอ่ะ มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ
ใช้มีเรื่องกับไผ
มีเรื่องที่สิขอร้องพี่น้องเขานี่ล่ะมีเรื่องสิคุยกับพี่น้องเขานี่ล่ะอ่ะ
โอ้ยทาแป้งหน้าก่อนพี่น้องหน้ามันทาให้มันขาวจักหน่อยเดี๋ยวสิสวัสดีพี่น้องก่อน
เหลือใส่บ่ล่ะ
เอาแว่นตาไปเลยเด้อ
เอาแว่นตาเจ้าอยู่ไสซั่น
หือ ได้แล้วแว่นตา
อืม
อุ้ยเอาไว้ใส่หึ
พี่มิวพี่มิว พี่มิวมาเด้อพี่น้อง
สวัสดีครับพี่น้องสวัสดี
พี่มิวเข้ามาเมื่อกี้พี่มิวมีภา
สุผู้สุคนครับพี่น้อง
ธุระเข้ามาสวัสดีครับเนี่ยลูก สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
พี่น้องพี่มิวแวะเข้ามา กินข้าวเที่ยงเตี๋ยหรือจังไดลูกไปซื้อกับข้าว
โอ้ย ไอ
อ่าพักเที่ยงแล้วค่ะพี่มิวมาพัก เที่ยงพี่น้อง
I love you I love you ครับ I love you
ขอบคุณ732ท่านกับ
บาดแป๊บเดียวน่ะ
แม่นค่ะฝากไลค์ฝากแชร์นะพี่น้องจ๋า
อืม
พอหมอดมีเรื่องอีหยังที่ต้องคุยกับพี่น้องจ้ารอฟังรอฟังพี่น้องจ๋า
เอา
รอฟังแต่ละสิมาเอาหยัง เอาดันไปฮอดพันพี่น้องจ๋า ดันไปฮอดพันดันไปฮอดพันพี่น้อง
แป๊บนึงผมเอากล้องหน้าถ่าย
ได้กินน้ำอุ่น คันคอ
คุณขอบคุณ
สวัสดีครับความรักความเมตตาจากพี่จากน้องทุกๆท่านนะครับ
อ๋อสติกเกอร์โอ้สติกเกอร์รัวๆมาเลยพี่น้องจ๋าขอบคุณหลายๆ
อืมผม คุยโทรศัพท์กับพี่ผู้หนึ่งผมก็บ่เคยเห็นหน้าเพิ่นดอกแต่เพิ่นก็ support ผมมาตลอดนะครับเวลารถมีปัญหาแหน่หยังแหน่เพิ่นก็จะ โอนเข้ามาให้เพื่อที่จะไปแก้ไขในส่วนที่ มันมีปัญหานะครับ เพิ่นก็โอนเข้ามาเรื่อยแต่ว่าก็คุยกันเรื่อยแต่ผมก็ไม่เคยเห็นหน้าท่าน เพราะว่าท่านก็จะอยู่ทำงานท่านก็ไม่ได้เปิดเผยตัวตนว่าท่านทำงานที่ไหนแต่รู้ว่าท่านติดตาม พระครูท่านองค์หนึ่งนะครับพระครูท่านหนึ่งที่อยู่แถวแถว พุ่นละฝั่งหนองคายฝั่งริมโขงพุ่นละ เพิ่นปฏิบัติธรรมอยู่ตามป่าตามเขาไป แต่ว่าพี่ที่คุยกับผมเนี่ยผมก็บ่รู้ว่าเพิ่นเป็นไผเนาะแนวบ่เห็นหน้ากันแต่ท่านก็คุยดีมาก แล้วก็ เป็นพลังเงียบนะขึ้นชื่อว่าเป็นพลังเงียบของ
คอย support
FC
เมื่อวานผู้ติดตามขึ้นเร็วมาก
สาวน้อยเพชรบ้านแพง บัดนี้ เพิ่นทักเข้ามาหาผมเมื่อกี้ก็คุยกันผมก็วางสายก็เลยให้ครูเตยน่ะ เปิด
เสียงชัดเจนไหมล่ะ
ก่อน เพิ่นก็บอกว่า <coughs> ภายในวันที่ 15 สิงหา ให้เฮ็ดให้ได้ทำให้ได้ คือให้ยอดผู้ติดตามครบ 100,000 ในวันที่ 15 สิงหาให้ได้ แล้วท่านจะมีรางวัลให้เป็นจำนวน 50,000 แต่ถ้าครบในวันที่ 31 สิงหาก็จะเหลือ 30,000 แต่ถ้าหลังสิงหาไปแล้วครบ 100,000 หลังสิงหาไปแล้ว จะได้รับคำชื่นชม <laughs> เพราะฉะนั้นแล้วก็เลย
ขอ
ขอความเมตตานะครับ จากพี่น้องสุผู้สุคนนี่แหละที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดแจ้งเตือนนะครับ
ค่ะ
กดติดตามให้ผมให้มันครบภายในวันที่ 15 สิงหาคมบ่ได้คาดหวังดอกพี่น้องบ่ได้คาดหวัง แต่ว่าคือเป็นสิ่งที่ท้าทาย
แม่นค่ะ
เพิ่นโทรมาเพิ่นก็ว่าถ้าเพิ่นสิให้ซื่อๆเพิ่นก็ให้ได้ แต่ว่าเพิ่นก็อยากให้มีอะไรคือให้
โอ้1,000
พูดง่ายๆ คืออยากให้ขยันในการทำคลิป
แม่นค่ะ
ในการเนี่ยอยากให้กระตุ้น เพิ่นอยากให้กระตุ้น
ให้ถึงแสนไวๆแชร์ไปค่ะพี่น้องจ๋าแชร์ไปค่ะ
ก็เลย เหมือนการแข่งขันกีฬาเหมือนกันครับเนี่ย
แต่ว่าเราต้องแข่งกับตัวเองครั้งนี้แข่งกับตัวเองค่ะครั้งนี้ต้องแข่งกับตัวเอง
<laughs> ต้องแข่งกับตัวเอง ต้องแข่งกับตัวเอง
แล้วก็
แข่งกับเวลา
เอาพี่หมอดขอ
ทุกสิ่งทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับ
FC เพิ่นน่ะนะ
พี่น้องสุผู้สุคนที่เขามาเบิ่งนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ก็พักวงได้2มื้อก็คิดอยู่เดะว่าสิเฮ็ดอิหยังน้อคุยกับเสี่ยบี้เสี่ยบี้ก็ว่า
โอ้ยท่องคาถาอีหลาแหน่
ให้มาขับรถแมคโครซอยแหน่อ้ายว่าซั่นอยู่
ท่องคาถา ท่อง ท่องคาถาลูกสาวแหน่ให้ยอดวิวขึ้นสูงๆ
ทางอำเภอสังคมบ่เนาะโอ้ท่องคาถาอีหล่าอุ๋งอิ๋งบ่เป็นหยังเดะล่ะ
ยอดติดตาม ท่อง
ผมพู้นน่ะ ติดรูปอีหล่าไว้ข้างเทิงพู้น
ถึงหัวไปเลยกลับไปละ
ครับ ผมบ่น้อยไปจากพี่น้อง FC ดอกนะความรักลูกหล่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยนะครับ พี่น้องรักส่ำใดผมก็รักส่ำกันครับ ก็คือ ผมบอกเลยว่าอีหล่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยเฮ็ดให้ทุกคนมีรายได้นะครับ
รวมกระทั่งเตยด้วย
มีงานทำคือหมายถึงว่านอกจากบอสโจ ซ้อนุชแม่สุภาพป๋าอำนาจ และผู้บริหารทุกคนแล้วเนี่ยหล่าอุ๋งอิ๋งก็เป็นส่วนสำคัญมาก ๆ เลยกับการที่ทำให้ มีช่อง YouTube ทำมาหากิน ถ่ายอีหล่าแหน่ถ่ายผู้นั้นผู้นี้แหน่ครับ เพราะนั้นแล้ว มีส่วนสำคัญมาก ไม่ใช่ว่าผมไม่พูดถึง บางคอมเมนต์ก็ด่าผมมาว่าทำไมไม่พูดถึงหล่าอุ๋งอิ๋งก็คือว่าผมพูดในภาพรวมว่า ผู้บริหารทุกคนหนึ่งในนั้นคำว่าผู้บริหารอีหล่าน้อยก็เป็นลูกฮักลูกแพงของบอสโจบอสโจเป็นผู้บริหารหล่าน้อยก็ซ้ำเป็นผู้บริหารสำคัญที่สุดสำคัญจริงๆที่ศิลปินจะอยู่ได้วงจะอยู่ได้ถ้าขาด FC แฟนเพลงแฟนคลับทั่วประเทศทั่วโลกที่เพิ่นค่อย support ค่อยสนับสนุน แรงสนับสนุนนี้สำคัญจริงๆถึงจะลงทุนมากน้อยแค่ไหนแต่ถ้าไม่มีกำลังสนับสนุนจาก FC แฟนเพลงแฟนคลับคอยติดตามคอยสนับสนุนคอยเบิ่งคอยแยงมันก็ยากนะครับที่จะขึ้นมาอยู่ระดับนี้ได้เพราะนั้น FC แฟนเพลงแฟนคลับคือสำคัญมากๆครับผมบ่ได้เว้าเรื่องซีเรียสแต่ผมเว้าจากใจ
คำสา คำสา
ของผมจริงๆครับ
ช่วยมาก่อนนี่เด้อสิได้แสน sub ทุกเช้าแสน sub ไวๆ
อ้าวสาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโอมอุ๋งอิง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 อีหล่าเอ้ยอ้าวอ้าวให้เฮงให้ปังให้รวยให้มีกินมีใช้คือจังอีหล่าได้รับจาก
ความ
FC แฟนเพลงแฟนคลับฮักอีหล่าแล้วก็มาฮักคำมอดนำในเด้อขนคิงลุกได้บาทนี่
อือ
ขันท่องคาถาอุ๋งอิง
อือเจ้
เอาอีหลีบ่ได้เว้าเล่นเด้
พี่น้องจ๋า
เพิ่นให้รถผมมาเพิ่นก็ให้ด้วยความฮักความเมตตา
อ้อมีบางคนบอกว่าทำไมไม่เห็นขับรถของเฮียธนพัฒน์ใส่อยู่เด้อจ้าพี่น้องจ๋า
ตอนนี้คือจอดไว้อยู่ครับเพราะว่าผมบ่ทันได้ไปเฮ็ดเบรก
ปวดเอาเก้าอี้มาไหม ใช้เป็นบางครั้งจ้า
ไปอยู่ใช้อยู่ในกิจการอยู่
ในเขตอำเภอค่ะในเขตอำเภอจ้ะ
ในเขตอำเภอนี่ยังบ่ทันได้กล้าแล่นไกลเพราะว่า
แล่นไกลค่ะพี่น้องจ๋า
เราต้องศึกษาเขาไปเรื่อยๆก่อนแต่ว่าที่ผมขี่รถคันของผมคือผมมั่นใจว่าคือเรารู้ใจกันแล้วน่ะคนมันรู้ใจอะครับพี่น้องรู้ใจแล้วว่าจุดอ่อนเขาคืออิหยังเราพยายามหลีกเลี่ยงพยายาม
จ้ะ จ้า กลางออกแม่
บ่ให้มันเกิดปัญหาให้มันน้อยที่สุดแต่ว่ารถเฮียธนพัฒน์เนี่ยคือผมยังไม่รู้ใจมากเราจะเดินทางไกลเราก็ไม่ได้เราก็จะค่อยๆวันนี้วิ่งสัก5กิโลมื้ออื่นแล่นสัก10กิโลมื้อหลังไปเอาลองแล่นสัก30กิโลค่อยยืดค่อยยืดออกไปถ้าเขาไปแล้วเขากลับมาอยู่ที่เดิมได้แสดงว่าเขาไม่มีปัญหาเราก็สามารถเดินทางไกลได้
แต่ว่าหน้าขาวสิได้มีออร่า
แต่ว่าตอนนี้เบรกติดผมบ่ทันได้ไปเฮ็ดนะครับ แม่นหยังอะ
หน้าขาวสิ
เจ้าเอาแป้งมาใส่ข่อยเฮ็ดหยัง
อันเพิ่นว่าหน้าขาวดูมีออร่าเพิ่นว่าจังซี่เนาะ
โอ้เจ๊สิว่าข่อยดำก็ว่าโลดข่อยบ่ว่าดอกข่อยบ่เครียดดอก
ไม่คำมอดหน้าขาวมีออร่ามาเสียมาแล้วจ้าเพิ่นว่าจังซี่ก็เลยให้ขาวขึ้น
มาให้มันขาวคักๆก่อนซั่น
<laughs>
มันจะได้มีออร่าหลายๆแม่นหยังล่ะออร่า
โอ้ยเหี้ย
แปลให้กูแหน่สู
ก็หลายโพด
คำว่าออร่าคืออะไรบอล
รัศมี
รัศมี
แสงออร่าโอ้ย
แสงโอ้แสงออกวูบวาบวูบวาบพี่น้องจ๋า
แสง
ราศีนี่บ่
ราศีเออราศีราศี
แม่นแม่นแม่นใช่ใช่ใช่ราศี
เฮ้ย
แต่ไม่ใช่ราศีสไลนะ
เฮ้ยเฮ้ย
บ่ว่าค่ะคุณจัดมินว่ามีอะไรเนาะหัวข้อเพิ่งเข้ามากันแล้วล่ะค่ะพี่น้องอันพ่อหมอดบอก
โอ
ข้อความ
ยก็จักแม่นหยังเนาะว่าสิบ่เว้าดอก
เมตตาจากพี่น้อง
สิว่าเงียบๆสิ
อืม
มันจะได้มีออร่าเยอะๆ
ขอความ เมตตาจาก FC นะคะอันก็ภายในวันที่15สิงหาเนาะ
ฮะ
เพิ่นบอกว่าให้อุ้ยตื่นเบิดให้ได้ผู้ติดตามให้ถึง100,000 ซับ
ครับ
โอ
เพิ่นจะมีรางวัลให้คำ
้
15 เนี่ย
มอดจาก 15
15 สิงหาก็มีเวลาอยู่เดือนกว่า
สิงหาภายใน 15สิงหา 1เดือนครึ่ง เดือนครึ่ง
เดือนครึ่งบ่
แม่นค่ะ
เดือนครึ่งเดือนครึ่งก็ใช่
เดือนครึ่งเด้อพี่น้องเด้อ
ก็จริงๆแล้วเนี่ยความเมตตาจาก FC แฟนคลับแฟนเพลงเพิ่นมีอยู่แล้วเดี๋ยวเพิ่นก็กดไลค์กดแชร์ให้แล้วก็คือเอาง่ายๆสั้นๆได้ใจความ
อือฮึ
คิดดีทำดีคือจังหวัดเพิ่นว่า
แม่นค่ะ
ผมบ่เคยคิดอคติกับผู้ใดแม้แต่คนเดียว
บ่ได้
อยู่ที่บ่ทันได้โทรหาเฮียธนพัฒน์อยู่
พูดคุยนี่โปรโมทให้เฮียธนพัฒน์การงานให้เพิ่นนำแน่เด้อจ้า
อ้าวเฮียธนพัฒน์เด้อคันผู้ใดอยากได้ประตูหน้าต่างนะครับหรือวงกบ
ทุกอย่าง สั่งทำได้มักแบบใด
สั่งทำได้เจ้าสิเอาประเภทว่าจังเจ้ามักบอลเจ้าเชียร์ทีมใด
ให้เพิ่นเฮ็ดได้เลยค่ะ
อยากเฮ็ดโลโก้ของทีมนั้นใส่ประตูเพิ่นเฮ็ดมาแล้วมีพร้อม
จ้า
นะหม้องหนึ่งก็สิอยู่อำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษอยู่ตรงข้ามกับแขวงการทางวังหินตรงข้ามเลยร้านเฮียธนพัฒน์เนี่ยนะครับแล้วไม้บ่แม่นไม้ผิดกฎหมายเด้เป็นไม้จากการสัมปทานมาเพิ่นเฮ็ดถูกต้องทุกอย่างนะครับถูกต้อง
อ๋อ
ไม้มาจากไสมาจากการสัมปทานป่าที่ว่าอั่นเพิ่นเฮ็ดทางขยายทางแล้วบัดนี้มันมีต้นไม้ใหญ่แม่นบ่ล่ะ
อืม
เขาก็ต้องล้มอยู่แล้วเฮียเพิ่นก็ไปสัมปทานมา
อ้ายไปฮ่องกงนำบ่
เนี่ยเจ้าเบิ่งบ่เหี้ยงามบ่อีหลาข่อยน่ะเจ้าเบิ่งดูน่ะ
ไปเทิงหัวข่อยนี่ติเอาไปสูง
อันนี้ก็จะเป็นรูปข่อยสมัยอยู่นำพ่อหลอดแม่นกให้พี่น้องเบิ่ง
จักแม่นหยัง
นี่คือผู้มีพระคุณเดี๋ยวจะเอารูปบอสโจมาติดรูปแม่
ว่าอันใดก็เฮ็ดไปเนาะเออ
ก็เลยสิบ่ค่ะ
สุภาพมาติดอีกอยู่
เออแล้วก็เป็นดอกพุ่นล่ะ
เอาฝากไลค์ฝากแชร์ไปในเด้อพี่น้องจ้า
เนี่ย สมัยข่อยเป็นบ่าวเบิ่งพี่น้องเอ๋ยให้พี่น้องเบิ่ง
ผู้ให้แท้เป็นบ่าว
เป็นบ้าผู้ให้เด้อค่ะ
เอาข่อยผู้ให้ข่อยก็ได้กินผงชูรสอยู่เด้อ
สิเบียร์เราเป็นโลคือข่อยบ่
นี่ก็จะแม่นรูปอีหล่า ต่อไปก็จะเป็นรูปบอสโจรูปซ้อนุชไทยเป็นครอบครัวมาครอบครัวเพิ่นมาติดไว้ซะตัวนี่คือ ผู้มีพระคุณ นะ ผมเป็นคนที่บ่ลืมบุญคุณคนเด้อสิบอกเด้อแล้วก็ไม่ทรยศใครง่ายๆ ไม่คดไม่โกงใคร มีแต่เขามาโกงผมสร้างหัวมัน
ติดตามอยู่เด้ออ้ายขอบคุณครับ
เมื่อกี้นี่เด้อพี่ที่ผมเว้าฮอดเลาที่ว่าอยู่ทางหนองคาย
พลังเงียบ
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 เพิ่นใช้พลังเงียบเพิ่นโทรมาหาผมเมื่อกี้นี่สิดัง
ค่ะ
น่ะ
ค่ะ
เสียงโทรศัพท์มันดังจั่งใดเฒ่า มันดังเลยเหรอโทรศัพท์
เจอแล้ว
โอ้นี่แหละเสียงนี่แหละพี่น้อง
<laughs>
บัดนี้เพิ่นก็โทรมาเมื่อกี้ผมก็รับนะตามที่เพิ่นเว้าไว้ว่าผมเกริ่นไปแล้วว่า วันที่15สิงหา ถ้าครบ100,000
ค่ะ
พี่พลังเงียบผู้นี้เพิ่นสิให้ผม50,000ถ้าสิ้นเดือนได้ ถ้าครบ100,000ภายในสิ้นเดือนสิงหาจะได้รับ30,000แต่ถ้าหลังสิงหาไปแล้วจะได้รับแต่คำชื่นชม บาดนี้เมื่อกี้เพิ่นโทรมา เพิ่นมัดจำผมไว้แล้ว เพิ่นมัดจำผม
เฮ้ยมีมัดจำพอพี่น้องจ๋าซอยกันเด้อพี่น้องจ๋าโอ้ยซอยเด้อ 1,640ท่านที่อยู่ในนี่ฝากแชร์ให้พ่อมอดเด้อพี่น้องจ๋า10,000 คะแนน
มัดจำมา 10,000 คะแนนเพิ่นมัดจำมา
ฟาด
ว่ามัดจำไว้เด้อว่าซั่น
เตอัน
เฮ็ดให้มันได้พะนะ
เซอร์ไพรส์กลางรายการ
เจ้ามัดจำข่อยต่อได้ขอบคุณค่ะ
เซอร์ไพรส์กลางไลฟ์สด
เอาวางไว้นี่ล่ะ
<laughs>
ครับ ก็เลยว่าโอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อพี่เด้อขอบคุณหลายๆนะครับจักเพิ่นเป็นไผเพิ่นบ่ยอม
พ่อมอดเป็นตัวคู่แป้งมาจะใส่ครับ
เพิ่นบ่ยอมอั่น บอกผมเลยแม้แต่โทรหากันก็บ่เคยจะคอเห็นหน้าเห็นตา
คือมาเทพธิดาภาสินคือเตยแท้
ขอบคุณสำหรับผู้ที่ติดตาม
ผู้ใดนี่ ไอวิรวุฒิ ขอเพลงเสรีรุ่งสว่างเทพธิดาภาสินแม่นจ้ะแต่ว่าสิขอเราอยู่แต่มักคือกัน
ว่างจากงานวานไทย จะร้อยมาลัยใบข้าวห้อยคอสาวจำปา เจ้าเป็นเทพธิดาของบ้านนาบ้านทุ่ง นุ่งผ้าถุงไทยเด้อ หน้าสวย ด้วยแดดแรงแก้มแดงไม่แต่งเติมเจ้าไม่เคยเหิมเติมต่อดินสอ พอง
โอเค
แม่ดอกบัวที่อยู่ในสระ
เจ้าบ้านคอย
จะบานคอยพระโอ้มันห่างหลายโพด ดนตรีกัน
<laughs> บาน <laughs> อ๋อเด็กตาดำๆ ก่อนวุฒิม .3
อ๋อ อ๋อไอ้เวอร์ร้องอยู่น่ะ
จบกศน ต้องให้
เด็ก เด็กตาดำดำ
ก่อนวุฒิม.3
ก่อนวุฒิม.3 จบวุฒิม.3จากกศน.
จบก ภาพจะ
ภาพจำ
คือหน้าแม่พ่อ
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 กับน้องที่ยัง
กับน้อง
กับน้องที่ยังลำบาก
ลำบาก ออกเดินตามฝัน
ออกเดินตามฝัน
เพื่อหวัง
เพื่อหวัง
เพื่อหวังสักวัน
เพื่อหวังสวัสดิ์
เออละเดี๋ยวมื้อหลังได้เนื้อก่อนสิร้องให้ฟังดอกพี่น้อง <laughs> มันบ่ได้เนื้อ
<laughs> เอาพี่น้องจ๋า
ครับให้พี่น้องอยู่ดีมีแรงสุผู้สุคนเด้อนะครับ
อย่าลืมหยังอย่าลืมหยังฝากพี่น้องเขาว่าอย่าลืมหยังอย่าลืม
พี่น้อง อยู่ต่างประเทศก็คือกันนะครับที่เข้ามาในตอนนี้นะครับบ่ว่าจะผู้ใดอยู่หม้องใดอยู่ประเทศใดก็แล้วแต่นะครับผม ให้อยู่แบบมีความสุขนะครับแล้วก็ คิดฮอดบ้านก็อดเอานะครับ ก็เบิ่งนี่ล่ะพี่น้องเบิ่งกิจกรรมของ การแสดงของประเทศไทยนี่แหละนะครับหลายๆอย่างที่เพิ่นเบิ่งแล้วเพิ่นมีความสุข
เอา คุณน้องบอกว่าให้การบ้านฝึกร้องหอบฝันมาออดิชั่นกับอีหลาวันเกิดอีหลาเด้อ
นะครับ <coughs> ติ
เอาวันเกิดเด้อวันเกิด
อืม ติ
สิไปออดิชั่นนะให้พี่มอดไปออดิชั่นเพลงหอบฝันมาหลังห้านอีหลา
ไปบ่ล่ะผู้เว้าอยู่นี่ไปบ่ล่ะ
ไปบ่คุณน้องไปบ่ <laughs> ขอบพระคุณค่ะเอาฝากพี่น้องเขาแม่ฝากพี่น้องเขา 1 ชั่วโมงแล้ว
ไป ไหมแจ่มจันทร์ไปเที่ยวสุพรรณบ้านพี
ฝากพี่น้องเขาว่าสิให้เฮ็ดหยัง ให้ครบแสนฝากพี่น้องกดติดตามให้คร่บแสน
เอาพี่น้องเอ้ยนะครับจังใดก็แล้วแต่วันที่15สิงหาคมนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้มันฮอด sub ฮอดแสน sub ในวันที่15สิงหาเด้อเพราะว่าเพิ่นตั้งโจทย์มาให้ผมว่าเฮ็ดให้ได้ทำให้ได้
แสนซับ
แล้วเพิ่นสิมีคะแนนให้ผมเป็นรางวัล 50,000 คะแนนตอนนี้มัดจำผมมาแล้ว10,000 คะแนน <laughs> ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะเอา
แล้วก็วันถ้าสิ้นเดือนสิงหายังเฮ็ดได้อยู่นะครับภายในสิ้นเดือนก็ยังลดลงมาเหลืออยู่ 30,000 คะแนน แต่ว่าถ้าสิงหาเฮ็ดบ่ได้คือก็จะได้รับคำชื่นชมอย่างเดียวนะเพราะฉะนั้นพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผม
<laughs> โอ้ยเราอยู่อังกฤษ
กดติดตามนะฮะ
คุณน้องอยู่อังกฤษ
กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับอย่าลืมติดตามให้ผมเด้อพี่น้องเด้อนะเพื่อผมจะได้ถึงแสน sub ในเร็วไว
อ้าว
นะครับใน ก่อนวันที่15สิงหาคมนี้นะครับเนาะมีเวลาอยู่เดือนครึ่ง คิดว่าพี่น้องคงจะเมตตาผมอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆพี่น้องที่อยู่ต่างประเทศเมื่อกี้อยู่หยังก็ให้มาอยู่ทางอังกฤษนะครับผมพี่น้องทางอังกฤษ
อ่ะ อยู่ทางอังกฤษจ้ะอยากไปอยู่จ้า
พี่น้องทุกประเทศนั่นแหละทุกๆประเทศทั่วโลกที่เขามาเบิ่งไลฟ์สดของคำมอดพรคุณเดชเพชรบานแพงในตอนนี้นะครับผมนะฮะหรือแม้กระทั่งพี่น้องที่อยู่ในประเทศไทย FC ทุกๆท่านนะครับ
น้องกูแค่ปากซอยใช่แล้วคุณสมประสงค์
FC ทุกๆท่านนะครับบ้านฮัก ทุกๆบ้านของทุกๆศิลปินนะครับที่เข้ามาสนับสนุนในช่องของคำมอดปอนคุณเดชคำมอดลำเพลิน
ค่ะ ค่ะ
Official มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้องให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน
เดี๋ยวค่อยมาติดตามว่าเพลงแรกเจ้าจีบข่อยเพลงหยังค่อยมาติดตามกันมื้อใหม่พี่น้องจ๋า
ร่ำๆรวยๆครับ รวยแล้วขอให้รวยอีก รวยยิ่งๆขึ้นไปครับสำหรับผู้ที่ติดตามก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงสุผู้สุคนครับ
ค่ะ
คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน
ไลฟ์นี้
กินข้าวกินน้ำเด้อพี่น้องเด้อคันผู้ใดบ่ทันได้กินก็ได้ผมก็จะหาข้าวน้ำกินเหมือนกันนะแบบนึงแล้วพี่น้อง
จ้า ค่ะ ค่ะเพราะเตยจะได้ไปส่งสินค้าให้ลูกค้าคือกัน
ทางนี้ก็จะไปส่งส้มหมูส้มเนื้อให้เพื่อนนะครับสั่งกันมาเด้อนะครับ
เนาะพี่น้อง จ้า
ฝากเพจ
ทยอยส่งไป
<coughs> ฝาก เพจคำมอดลำเพลิน Official นำแน่
แล้วก็เพจ
นะครับ แล้วก็เพจต้าวลูกตาล
เพจจังได
channel โอ้เพจส้มงัว
สมหัว คำมอด
คำมอดแล้วก็ช่อง YouTube ของต้าวลูกตาล
ช่อง ต้าลูกตาล
แล้วก็มีอีกช่องหนึ่งก็คือช่องเพจของยายมอดอีกช่องหนึ่งนะครับซึ่งเป็นเพจสำรองเพจไว้เฮ็ดมาโดนแล้วล่ะเฮ็ดมาหลายปีแล้วเป็น10 ปีแล้วสำหรับเพจนั่นนะครับ
FC จากภูเขียวขอบคุณค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะสำหรับไลฟ์นี้
ฝากไว้นำแน่ อ้าว ทุกท่าน ทุกๆประเทศทั่วโลกนะครับ มีความสุขสมหวังร่ำๆรวยๆรวยแล้วรวยอีกรวยยิ่งขึ้นไป
ค่ะ
ขออยู่ดีมีแห้ง
สุขุสุขคน
ครับ ไลฟ์สดหน้าเจอกันครับพี่น้องขอบคุณครับพี่น้องขอบคุณครั
ค่ะ ค่ะสวัสดี
บ